กา มาพ้อกันดีคือเอานะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้ก็อยากเว้าเว้าเรื่องผู้เฒ่า ผู้เฒ่าพะโล้เนาะพี่น้องต้องเอิ้นจังซั่นเนาะ ผู้เฒ่าผู้เฒ่าขี้ดื้อวันต่อไปเฒ่าบ่เบิดไฟเด้อืม ถือว่าเฒ่า เพิ่นเอิ้นต้องเอิ้นเฒ่าเฒ่าบ่ฮู้เฮิมอืมเฒ่าบ่เฒ่าบ่เบิดไฟวันเถาะ ขั้นขั้นให้ว่าได้แก้เราเนี่ยก็เว้าเรื่องผู้สาวโลดจังซี่นะผู้เฒ่าหมู่นี้วันเถาะ พ้อหน้ากันไปว่านแหว่านหยังนำกันจังซี่ก็เว้าแต่แนวเดียวกันนี่ล่ะสนุกสนานว่าเถาะถือว่าเป็นซุ้มมักม่วนซุ้มแบบนี้สิบ่ใครเฒ่าเออเพราะว่าเพิ่นสิเว้ากันแต่เรื่องนี่ล่ะเรื่องแม่ย่าแม่ยิ่งก็เรื่องสนุกสนานว่าเถาะก็สิ ได้เว้านัวหัวม่วนกันมันก็ก็ถือว่าแนวผู้ชายเนาะก็เป็นมีชีวิตชีวาวันต่อไป อืม เราก็ ถือว่าเป็นคนขี้ดื้อวันเถาะเออพอตู้เนี่ยวันเถาะ ก็ ก็มีลูกสาวเออ มีลูกสาว แต่ว่าคนขี้ดื้อเจ้าชู้ส่วนมากเนี่ยมันสิหวงลูกสาวเลยเนาะพี่น้อง ได้ลูกสาวส่วนที่ได้ก็โอ้ย ไม่อยากได้ดอกลูกสาวก็ได้ไอ้ลูกเขยก็ได้ญาติเขาขี้ข้านญาติเขาบ่เป็นตาสิแตก อืมญาติเขาเบิ่งลูกเจ้าของบ่ดีแต่ว่า ก็สุดท้ายด้วยมันก็แพ้สังขารเนาะพี่น้องอืมแม่นว่ามีแต่ใจกับเจ้าของก็เฮ็ดแต่เวียกมันหลายมันก็บ่ได้มันก็จำเป็นต้องได้ปล่อยให้ลูกเขยซอยมันก็ ก็ได้ลูกเขยอืม ได้ลูกเขยมากก็ ลูกเขยเพิ่นมัก มักเลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ตีนะมันมักไก่ตี อืม เลี้ยงไก่ตีมันก็เลยบ่อยากเลี้ยงอยู่บ้านดอกอืมมันย้านพอบ่มักนำจังซี่นะย้านพ่อเฒ่าบ่มักนำลูกเขยว่าเถาะ อืม มันก็เลยฮอด ฮอด ฮอด ฮอดยามหน้าวันต่อไปฮอดยามหน้าจังซี่มันก็เลยโอ้ย สิสิลงหน้าแล้วเนาะก็เลยโอ้ยไปนอน นอนเลี้ยงไก่อยู่ทงดอกว่ะเออบ่อยาก บ่อยากเลี้ยงอยู่บ้านจังซี่นะเลี้ยงลูกเสยบางทีมันก็อยากอยู่กับพ่อเฒ่ามันก็อยากอยู่ยากเนาะ อยากให้เที่ยอยากนอนตื่นสวยแน่หยังแน่จังซี่ก็ย้านพ่อเฒ่าว่ามันเถาะก็เลยไปเลี้ยงไก่อยู่ทงพุ่นล่ะอืม พ่อเฒ่าก็เอออันนี้มันก็เออ ก็อาจสิพ่อเฒ่าอาจสิรู้สึก คัดๆแน่อยู่ดอกว่าลูกลูกเลี้ยงไก่ตีเนาะแต่ว่ามันก็ไปนอนหน้านอนทงเฝ้าให้เฝ้าทงให้อยู่ก็ถือว่าดีอยู่อืมอีกอย่างเจ้าของเองก็เฒ่าแก่มาแล้วก็ เฮ็ดหยังบ่ได้ดอกมันจังไดก็แล้วแต่เขาแหละเนาะ นี่ล่ะคือจังผู้เฒ่าว่าเพิ่นล่ะมันได้ลูกเขยมากับ มันก็เปลี่ยนมือ แทนแทนเฒ่ามันก็เป็นจังซี่แหละเนาะเพิ่นก็ผู้เฒ่าเพิ่นก็ต้องยอมให้ลูกให้เต้าไปนั่นล่ะ วันนี้ก็ลูกเขยก็มา มาเลี้ยงนอนนอนเลี้ยงไก่อยู่หน้า เจ้าของก็ก็ถือว่าสบายได้มีลูกเขยมาเนาะก็บ่ใครได้ได้มาต้องมาเป็นห่วงคันผู้เฒ่าสมัยตะกี้นี่มักอยากมาเฝ้าให้เฝ้าหน้าได้แม่นบ่ล่ะยามแลงยามหยังก็ต้องได้มาแต่นี่ลูกเขยมาอยู่แล้วก็เลยเออก็ดีล่ะเจ้าของก็ได้อยู่บ้านเซินอยู่นำหมู่พุ่นล่ะ เขามีบุญมีงานก็ได้ไปกินเหล้าเว้ากันกับซุมหมวดผู้เฒ่าผู้โถเจ้าของเนาะเฒ่าม่วนเนาะเฒ่าผู้เฒ่า ผู้เฒ่าพะโล้หมู่นี่มันเถาะ พ้อหน้ากันก็เว้ากันนี่ล่ะเลี้ยงแม่ย่าแม่ยิ่ง ผู้ใดแห่งผู้ใดลูกเมียตายจังซี่ก็แห่งเป็นจังไดเนาะอืมหายใจอิ่มบ่เนาะพุ่นล่ะถามกันว่ากันมันบ่ตกท้องจักเที่ยได้แซวกันไปวันทอหมวดผู้ชายซุมนี้วันทอ แต่ว่า มันเพิ่น อยู่อยู่มามือหนึ่งเพิ่นเนาะแนวแนวคนสมัยตะกี้เขาเจ้ามันมักมีพี่น้องมายามกันเนาะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าไทแขกมายามกันหลังเที่ยเขาเจ้าก็มานี่ล่ะ มาหาแลกเขาแลกน้ำแลกเอาของมาแลกมาขอปลาแดกขอเขาขอหยังกันจังซี่แลกปลาแดกกันจังซี่ก็ เขาเจ้าก็ต้องมานอน มานอนเฮียนผู้รู้จักเนาะ มันเอิ้นพี่น้องทางเมียเออ พี่น้องทางเมียเขามาแลกนี่แหละเขาเอาปลาแดกเอาหยังมาแลกเขา เขามานะ มากันบักหลายคน มีแต่แม่ยามไม่ยิ่งมาก เออเจ้าของก็โอ้คันสิอยู่ก็คือจังอยู่ยากเจ้าของกับเนี่ยมันเกิดพี่น้องทางเมียเนาะเขาก็มีแต่แม่ยามไม่ยิ่งก็เลยอยู่กับเจ้าของก็สิเป็นว่างตัวยากล่ะผู้ผู้ ผู้พ่อเฒ่าก็ได้ก็เลยว่าเอ๊ะให้หมวดแม่ยามไม่ยิ่งพี่น้องเขาเนาะ มันซุ่มเดียวกันจังซี่นะก็อยากให้เขาพี่น้องทางเมียก็ให้หมวดทางเมียเว้าเอาสินะอีกอย่างเจ้าของเองก็อยากให้เพิ่นเป็นไทแขกเห็นว่ามันมีแต่แม่ยิ่ง เจ้าของก็เลยบ่อยากอยู่กวนเพิ่นดอกให้เขาเจ้านอนกันซะเฮียนเจ้าของสิ ว่าลูกเขยกูก็ไปนอนอยู่ถงกูไปนอนอยู่ถงน้ำลูกเขยก็ได้ตัวจะขึ้นว่าซั่นเขาเจ้านอนคืนเดียวเอง ขึ้น มื้ออื่นเขาเจ้าก็สิกลับแล้วจังซี่นะหมวดเขาเจ้ามาหาแลกปลาแดกว่าไอ้เอาปลาแดกมาหาแลกเขาจังซี่นะ ของคิดว่ามันเถาะ ก็เลย เว้ากับเมียว่า เขาเอ้ย มื้อแลงนี่ข่อย สิออกไปนอนนำบักทิดเด้ว่าซั่นอืม มันเฝ้าไก่อยู่หน้าข่อยก็สิออกไปไปนอนนำมันพุ่นล่ะว่าซั่นเอ้าเจ้าคือสิไปนอนพุ่นคือสิบ่อยู่ ไอ้นอนเฮียนเป็นหมู่ข่อยเด้อโอ้ยบ่เป็นหยังดอกหมวดเจ้าเพิ่นพี่น้องมาก็มีแต่ พี่น้องทางเจ้าล่ะข่อยก็อยากให้เพิ่นได้เว้าได้จากับเจ้าคันข่อยอยู่หาเที่ยเพิ่นเว้าอยากเว้าเว้าพื้นข่อยแหน่หยังแหน่มันก็สิ เพิ่นก็สิเป็นเว้าบ่ถนัดว่าซั่นเออข่อยย้านเพิ่นบ่บ่สะดวกใจว่าซั่นผู้ผัวว่านะจริงๆมันก็บางเที่ยเขาก็เจ้าหาที่คนถามกันเนาะคนสมัยตะกี้หาเที่ยเขาเจ้ามันก็แม่นความเฒ่าพ่อว่าน่ะมันหาบางเที่ยเขาก็อยากถามกัน เรื่องผู้บ่าวเก่าในคนสมัยตะกี้เนาะมันก็ลางเที่ยก็ เอิ้นว่าดองปล่อยหยังที่ก็อยากถามกันล่ะเราเป็นจังใดเราอย่างที่นะหาที่เขาอยากถามกันมันบ่ล่ะ มันเราอยู่มันก็สิเป็นการเว้ายากมันเนาะเราก็เลยมานอนหน้าเนาะลูกเขยเนาะ เออ มาหน้ากัน มาฮอดมาฮอดหน้ามันเถาะ เห็นแต่ลูกเขยพุ่นล่ะอืม กาดน้ำไก่ทวนทวนอยู่เออ ลูกเขยซ้อมไก่เด้มาฮอดก็ถามลูกเขยน่ะอืม โอ้มึงซ้อมไก่สิทิด เออลูกกำลังนี่ล่ะพ่อ เบิ่งไก่อยู่นี่ล่ะว่าซั่นเจ้ามาหยังนี่พ่อคือมาช่วงช่วงนี้ว่าซั่นโอ้ยมื้อนี้กูสิมานอนนำมึงเด้ว่าซั่นกูบ่นอนบ้านเด้มื้อนี้ว่าซั่น ห่วยอีหยังพ่อเจ้าคือสิมานอนนอนทงน้ำลูกว่าซั่นเป็นหยัง คือบ่นอนอยู่บ้านว่าซั่นว้าย มันมีไทแขกมาเฮียนเด้เฒ่าว่าซั่นเออ ไทไทไทแขกหมดเขาเจ้านั่นล่ะเขาเจ้ามามีแต่แม่ย่าแม่ยิ่งว่าซั่นมีแต่ผู้สาวว่าซั่น ปื๊ดที่ได้กูก็เลยอยู่ยากว่าซั่นอืม แต่ว่าเว้าก็เว้าซะเถาะพะนะ เล่านะ กูเห็นอีหนึ่งมาทิดปื๊ดมานำเขาเจ้าพะนะ ถ้าเป็นแต่ตอนกูเป็นหนุ่มนี่อีนี่กูบ่ให้ผ่านได้นี่พะนะอืมกูบ่ให้รอดกูบ่ให้หลุดมือไปแท้ๆพะนะ ยางขาวยางงามเนาะปื๊ด โอ้กูบ่เคยเห็นคนคักปานนี้จักเที่ยเพิ่นว่า ว้า เว้ามาแล้วก็โอ้ย คือพ่อแต่สมัยกูเป็นหนุ่มเพิ่นว่า โอ้เจ้าคือสิคักเนาะพ่อแต่เป็นหนุ่มว้าย คันกูหมายตาไว้แล้วนี่บ่บ่มีพลาดเพิ่นเด้เพิ่นเว้ากับลูกเขยเพิ่นตัวอืมเพิ่นขี่คุยไปเพิ่นตัว บาดนี้เพิ่นเว้าดิไป เว้าก็เว้าซะเท่าไปทิศว่าซั่นอืม มึงเข้าไปหลอนนี่นี่กูจักบาทเนี่ยนะว่าซั่นอืม อืม คันกูบ่นั่นกูคือสิบ่แล้วดอกกูยังไงกูกูก็ปะ ห่วย คือสิเว้าไปทั่วแต่พอว่าซั่นลูกเขยว่านะอืม เจ้ามักเจ้าก็เข้าไปหลอนเอาตัวว่าซั่นลูกเขยเว้านะเอ้ยมึงนั่นล่ะไปว่าซั่นอืมกูสินอนเฝ้าไก่ให้ดอกว่าซั่นเออ ไหม ลูกไปลูกคือสิรู้เป็นผู้ใดเลยพอว่าซั่นเอ้ยมันบ่ยากดอกเพิ่นว่าเด้อืม เวลานั้นมึงไปเบิ่งนี่อีนี่มันใส่กล้องแขนเต็มแขนอ่างยากอยู่มึงค้ำเบิ่งกับลูกมีผู้เดียวนั่นละว่าซั่นอืม มึงไปโลดว่าซั่นเดี๋ยวมื้อแลงเดี๋ยวกูสิเฝ้าไก่ให้เพิ่นว่า เอาซั่นติพอว่าซั่นเออ จัดการให้กูจักบาทเนี่ยว่าซั่นคันบ่นั่นเนี่ยกูคือสินอนบ่หลับดอกกับอีนี่เพิ่นว่าเด้เพิ่นเออเพิ่นแต่งเพิ่นแต่งความให้ลูกเขยมันต่อไปลูกเขยเขาก็เอาตัวว่าซั่น ตกยามแลงมากก็มัน ดึกเติบแล้วเด้เออ ดึกกะว่ามันก็คนก็สินอนนะคนคนตะกี้มันก็บ่ได้นอนแต่ เขาบ่ได้นอนกันแต่เวียงแต่เว้นปานใดดอกเนาะอืม มันต่อไปเขาก็นอนถือว่านี่ละเว้ากันเนี่ย สามทุ่มเนี่ยก็นอนกันแล้วล่ะคนตะกี้เนาะเออเพราะว่าสมัย สมัยนั้นเนาะหมอดหมอดกระบองนั่นก็นอนซั่นวะเออ ก็นอนเนาะ ลูกเขยก็เข้าบ้านเลยมันเถาะมันกะว่าเขาหลับแล้วมันเถาะไปเออ เพิ่นน่ะความความขี้ดื้อของคนเนาะพี่น้องความขี้ดื้อของคนแต่กี้มันเถาะ เออ บาดนี่ฝ่ายเฒ่าแม่มันเถาะเออ เล่า เล่าเป็นเจ้าของเฮียนมันบ่ล่ะเออ เฮียนสมัยตะกี้มันก็ ประตูขั้นใดมันก็อัดประตูขั้นใดซื่อเนาะพี่น้อง ตัวเฮียนก็มีห้องห้องเดียวดอกว่านั่นก็เป็นเปิงเนาะเป็น ห้องโล่งๆเปิงโล่งซื่อเนาะซ้ำซ่านน่ะซ่านมีหลังคาก็เอิ้นเปิงเนาะ นั่นล่ะเขาเจ้านอนจังซั่นมันเถาะ บ้านนี้เจ้าของเป็นเจ้าบ้านก็ เห็น ย่านไทแขกมีทรัพย์สินอิหยังจังซี่ก็ย่านเขาเจ้าของเขาเจ้าหายจังซี่นะจังเป็นสร้อยเป็นแหวนจังซี่วันเถาะเออ เพราะว่าก็มีหมู่ได้บูดเขาเจ้าใส่แหวนจังซี่ก็ว่าห้วย มาเจ้าใส่แหวนนั่นมีสร้อยมีหยังซี่เอามาถอดไว้ข่อยไว้ซะว่าซั่นเออหาจะย่ำหลับย่ำนอนหาจะมันหายว่าซั่นเออ หาจะเกิดอิหยังขึ้นมันเป็นนั่นบ่ดีของหายมา เออทั้งอีของแขนนี่ก็คือกันที่สาวผู้สาวไทยของแขนนี่คือกันสาวไทยแขกมันเถาะโอ้ยอีหลา ของแขนนี่ของแขนเงินดิล่ะหยังเนี่ยคือเงินทองเหลืองเงินจังไดเนี่ยคืองามแต่ถอดมาให้แม่ถอดไว้นะลูกอย่าใส่ท่อโตนั่นว่าซั่นเออ ไม่แม่ใส่ไว้เก็บแม่สิเก็บไว้ให้ว่าซั่นละว่านะเออโตได้นอนสิได้บ่ต้องห่วงอีหยังว่าซั่นอีสาวนี่มันก็ไทยแขกเนาะเจ้าบ้านวางซั่นเขาก็แฮงเออดีแล้วมีผู้สิรักษาของให้เขา ถอดกองแขนให้เฒ่าแม่ไว้มันเถาะเฒ่าแม่แล้วสิเก็บไว้ให้นะเพราะว่าบ่อยากให้ไทแขกมีมีสมบัติอีหยังเดี๋ยวมันถึงยามหาเทียรับไปหาเทียนั่นของหายขึ้นมายามมื้อเช้ามันสิขายหน้ากันแม่นบ่ล่ะมันก็สิเป็นเรื่องที่ กินแหนงแข้งใจกันสิเว้าให้กันมันสิบ่ดีว่าเถาะ เพิ่นก็รอบคอบแล้วเนาะ เออ พอแต่ได้กองแขนมาแล้วเฒ่าแม่แล้วก็ทักกองแขนจักสอย คนเขามาหากแล้วก็ใส่กองแขน เออแหวนเราก็ใส่ลองเบิ่ง อืม สอยหมดพี่น้องเขามีเขาสอยแล้วก็ใส่ไว้ สอยสอยเรียบร้อยนอนเลยล่ะผู้ใดก็นอนเขาเล่าก็มานอนเป็นหมู่นำเขานั่นแหละวันเถาะเออ นอน นอน บักทิด ลูกเขยเพิ่นได้เวลาเขามาบ้านเด้เออ เขามาเพิ่นก็จัดการคือจังพ่อเฒ่าบอกล่ะพ่อเฒ่าไว้ค้ำเบิ่งกองแขนมันต่อไป ค้ำเบิ่งกองแขนกันเห็นกองแขนนี่แม่นเลยเพิ่นว่าเออ เพิ่นมาฮอดเออเพิ่นมาฮอดความ ความความความบักฮู้สุขของเพิ่นนั่นล่ะมันต่อไป โผล่โลขึ้นมาทั้งเฮียนเพิ่นก็ ลักษณะมันก็ พอคุมมุมเนี่ยเนาะมันก็ค้ำค้ำเบิ่ง ค้ำเบิ่งแขนไป ผู้ใดก็แขนหล่อนหมดวันต่อไปเออ ค้ำไปค้ำไปวันต่อไปพ่อไปตำซ่วงล่างโดดตำกองแขนนะโอ้แม่นนี่ตัวอีเพิ่นนี่ตัวนี่ว่าซั่นป้าคือผู้ใหญ่แท้วะเด้เพิ่นว่าโอ้ผู้ใหญ่แท้วะเป็นตาแม่นความมีพ่อว่าแต่ผู้นี้เพิ่นคิดว่าวันต่อเออพอแต่ไปเศร้าค้ำถือวันต่อ เศร้าถือกับแม่นนั้นก็รู้กันเนาะ เออเฒ่าแม่ก็ห่วยเพิ่นก็ว่ามันเฒ่าพ่อเขามาหาวันเถาะเออเพิ่นก็พลิกปังงางขึ้นมาโลด ได้โอกาสเพิ่นก็ดึกเลยแล้วลูกเขยก็ได้เออ เนี่ยว่าสั่งตามคำสั่งวันเถาะเนี่ยว่าผู้ใดใส่กองแขนคือจัดการเลยวันต่อไปเพิ่นก็จัดการอืม ดึกเลยวันเถาะ ดึกเรียบร้อย ว้า ธรรมดาอืม พักยกโดนเติบเอาอีกเว้ยเที่ยสองเว้ยสองเที่ยเว้ยโอ้คักเพิ่นว่า ป้า คักคักเพิ่นว่าเออ เรียบร้อยลงจากเฮียนลิฟต์เลยเออ ไปหอดกลางดึกเลยเนาะลงมาจากจากย่ามเท่าเลยวันเถาะเออลงกลางดึกเลยวันเถาะ มันขอนที่แจ้งแล้วว่ามากันนั่นล่ะ มากับขอนที่แจ้งแล้วล่ะมาลงมา มากับหอดกับมัน พอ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  พอเฒ่าปุ้งเงงขึ้นนอนฟังข่าวอยู่บ่หลับเลยบ่หลับเลยพอเขาบ่หลับมันถามฟังข่าวลูกเขยอยู่มันคือนี่นั่นออกมาแถมสำเร็จบ่ก็สิคิดว่ามันเถาะเออ ลูกเขยออกมาพอ อุ้ยลูกจัดการให้สองเลยพอเอ้ยสองเทียเลยว่าท่านอืมอืมโอ้ยคักแท้ว่าท่านอืมสองเทียเลยว่าท่านอืม ปาด มึงมึงก็เอาสองกับเพื่อเจ้าเด้อพอสองเทียดัวว่าท่านพอเฒ่าป้าดมึงเพื่อกูติด มึงก็ได้การเนี่ยว่าโอ้ได้ใจพอแถวบักนี่ว่าท่านอืมนี่แล้วพอกันยังสี่คือกันสมัยแต่เกียบมึงห่วงเลยยังว่านี่กันมีสาวไทยแขกมานี่ว้ายเพิ่นด่าเออ เว้าเรียบร้อยเพิ่นก็มันแจ้งเออเว้ากันโสกันแจ้งมันแจ้งพอดี แจ้งเพิ่นก็เลยว่าสิเข้าไปไป ไปไปสังเกตการณ์จังหน่อยว่าเถาะว่ามันสิเป็นจังไดข่าวเนี่ยมันเถาะว่ามันสิมีผู้ใดแสดงอาการแบบอืมกินยา กินยาหากเดียวแล้วมันสิเป็นเบื้องไหนมันสิมีคนเว้ายุ่มๆยิ้มๆว่ามันเถาะเพิ่นสิเข้าไปฟังข่าวในบ้านเนาะเถาะ เออเข้าไปบ้าน <laughs> ไปฮอดบ้านเฒ่าแม่กะ เฒ่าแม่เห็นหน้าเฒ่าพ่อมันก็ เอ้าเฒ่า เฒ่าห่ามื้อคืนเจ้าคือว่าสิบ่เข้ามาอืมคือเขามานอนนำเขาเพิ่นว่า ห่วย นอนจังได๋ดูนี่เพิ่นเพิ่นว่านะอืมมื้อคืนข่อยก็บ่เข้ามาแต่ข่อยนอนเออข่อยนอนอยู่หน้านะบักทิดเฝ้าไก่บักทิด หัวก็เข้ามานี่แหล้วห่วยนี่จะมาเว้าเถาะพะนะมื้อคืนมานอนนำเขาตั้งว่าสองเที่ยจังว่านี่ แม่พอเฒ่าสิงตาไปเบิ่งมันก็เว้าจังซั่นเว้าเมียเว้าหยังบ่คักแกแต่ว่าสิงตาไปเบิ่งแขนเมียนี่กล้องแขนอากยากแม่ ตบ แม่บักทิดเล่นกูแล้วแห้งมึง ตายบ่กูบาดเนี่ยเต็ม อาดบักลูกเขยบักสันดานหยิบเพิ่นด่าเออ แห้งมึงเอ้ยมันล่างมันล่วงข้องูเขียวพอเฒ่าแล้วบาดนี้มึง ดึกของขาของแม่เฒ่าแล้วบาดนี้ศูนย์ว่าพอเฒ่าเดี๋ยวค่อยออกไปหน้าจะเข้ากันเด้อเฒ่าปะนะเออ ได้ ผ่าก็มาผาดบ้าไปก็ปาดโถกูจะออกไปขาข้อมึงแต่แต่ลูกเขยนี่ว่าซั่นมาหอด มีดปะขอนบ่ขาดได้ผู้เฒ่าเนาะเออถือมีดมา เป็นจังเป็นกูสิฟันคว้ามเลยลูกมันมันดึกแม่เฒ่าเนาะเออ มาฮอดกัน ลูกเขยก็กำลังคือกันละกำลังเบิ่งไก่อยู่นั่นล่ะเออซ้อมไก่เนาะคนมาไก่เนาะลูกเขยเนาะเบิ่งไก่ผิวปากกุยกุยเลยบักทิศ ทิศเพิ่นเอิ้นให้ลูกเขยเนาะเอ้าพ่อไปหยังล่ะพ่อ บักแห้งมึง ปัดโธ่มึงขึ้นมึงไปดึกแม่เฒ่าติปะนะเว้านะ มึงไปดึกแม่เฒ่าแต่ว่าสองเที่ยติว่านี่ เอ้าคือที่ว่าดึกแม่เฒ่าว่าซั่นอืมบ่แม่นจังได๋กูเขาไปถามมาเดี๋ยวนี้ว่าซั่นเออ เอากะเจ้าด้วยเป็นผู้บอกลูกแม่ว่าซั่นเออเจ้าบอกว่า ไปค้ำมึงผู้ใดใส่กองแขนกับ ผู้นั้นแล้วลูกก็จัดการตามที่จะเว้าด้วยพะนะอืมปัดท้อมึงก็สิบ่เบิ่งมึนตามึนหนังมันสิบ่ต่างอีหยังไงติผู้สาวผู้แสพะนะเอาลูกก็ว่ามันบ่ต่างนี่พอปาดลูกไอ้ลูกบ่รู้เลยเด้อก็ว่าผู้สาวคักๆเนาะ สองมืองุ้มเป็ดเนาะพ่อเราบ่ธรรมดาเด้ว่าซั่นปื๊ดนี่นี่นี่แม่เฒ่าที่เนี่ยปาดส่วนเราเป็นสาวคือสิคักเนาะพ่อว่าซั่นพ่อเฒ่า <laughs> ได้ยินเขาเว้าว่าซั่นเขาย่อง เขาเว้าเรียกว่าเมียเจ้าของจะเป็นสาวคักอะขิมมีดประขอบ่ว้ายเราธรรมดาหรือแต่เป็นสาวกูอยากให้มึงเห็นทิศเอ้ยอืมมึงนึกภาพก็บ่ออกกันแล้วกันล่ะสิภาษาอย่างมึงว่าสองมืองุ่มยังว่านี่กูนี่ว่ามันได้อุ้มเอาพุ่นละยังว่านี่โอ้ยหากินเอ้ยซุ่มผู้เฒ่าซุ่มผู้เฒ่าบักฮุงสุกซุ่มผู้เฒ่าพะโลคันได้เว้าเรียงอันนี้แน่เลย <laughs> ซื้อหมดความสูญเนี่ยก็นี่ด้วยพี่น้องย้อนเพิ่นจอกหลอกแจกแหลงสิด้วยก็ได้เกิดเรียงประหลาดขึ้นด้วยเออคนลงโคกก็ได้มาเว้าสู่พี่น้องฟังกันต่อเรียงเพิ่นหลอนสาวไทแขกสมัยแต่กี้เออเลี้ยงปวกผู้เฒ่าอืมฟังกันม่วนๆเนาะพี่น้องอืม